ครับทำบุญเสร็จแล้วก็นี่เลย กินข้าวเองได้แล้วครับนี่เหนื่อยเลย พามากราบหลวงพ่อ อากินข้าวลูก นี่นะฮะ ผมก็ชอบพามาสมาธิมาฟังคำวิปัสส นากรรมฐานนะครับ กินข้าวแล้วลูก ชอบฟังคำสอนของศาสนาทุกศาสนานั่นแหละเพราะว่าเขาสอนให้เราเป็นคนดีนะแต่ผมถนัดมาทางนี้ เน้นในสายปฏิบัติครับ ก็เนี่ยจะฝึกลูกแบบนี้แหละ อ่ะกินข้าวเก่งเลยลูก นะเห็นไหมนู่นนู่นเห็นไหมลูกคำสอนนู่น อ่าสวด มนต์นะฮะเนี่ย อ่ะกินให้กินข้าวก่อน กินเองได้แล้วนะนี่เห็นไหมนี่น้องยิ้มเก่งไหม นี่พามาทำบุญเก่งเลย กินข้าวเองได้แล้วลูก กำลังจะกลับบ้านนะครับ ตอนนี้แต่ให้ลูกกินข้าวก่อน เดี๋ยวขับรถออกไปเดี๋ยวอ้วก <laughs> กินข้าวให้อิ่มลูกอ่ะ กินเลยลูกเออเก่งมากลูกจับช้อนกินเองเป็นด้วยนี่เห็นไหมนี่ข้าวพ่ออร่อยไหม
อ้าว เอาเอามาดูอะไรทำอะไร
อ่า
ทำอะไร ทำอะไร ทำทำทำมาทำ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 มาเชมา
เออ อ่ะ
ทำดีอะไร
กินข้าวหมดยัง กิน กินข้าวลูก
อะไร ทำ ทำทำ ทำ
เก่งครับก็ตื่นมาก็พาลูกกินข้าวนี่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะซึมซับไปเองนะฮะไม่ต้องไปบังคับอะไรเขา อย่าไปขีดเส้นตายให้กับเด็กน้อยว่าจะต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้เราสอนให้เขา รู้ดีชั่วแล้วก็ให้เขาตัดสินใจเองจะดีกว่านะครับ
อะไรจะหมุนอย่างนี้
ผมว่าผมสอนลูกแบบนี้น่าจะดีกว่า อย่าไปบังคับกฎเกณฑ์ให้แบบต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้สร้างความเครียดให้เด็กเปล่าๆ ทำให้เขารู้จัก สิ่งที่ดี กับสิ่งที่ให้โทษ และสิ่งที่เป็นภัย มันจะดีกว่ากันนะครับ แล้วก็ให้เขาช่วยเหลือตัวเอง ครับ อ่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมเห็นลูกกินข้าวด้วยตัวเอง ก็
ยำยำ
ถาม จากหัวใจว่าคนเป็นพ่อดีใจไหม ดีใจมากครับ
ขอหน่อย
อ่ะ
เว็บ เว็บ
เอออ่ากินข้าวให้หมดลูกเราจะได้ขับกลับเราจะได้ไปบ้านเพราะพ่อพ่อต้องทำงานต่อลูก
อืม
อืม
ว้าว อุไรอุไรอุไร
อ่ากินข้าวลูกกินข้าว กินให้อิ่มลูก เราทำบุญแล้ววันนี้เราก็จิตใจเบิกบานแล้วอ่ะ
อือหืออือหือ อือหือ
อย่างน้อยวันนี้เรามีน้อยเราทำน้อยลูก
อือหือ อือหือ อือหืออือหืออือหือ
มีมาก เราก็ทำมากแต่ทำด้วยจิตใจที่ศรัทธาออกมาแบบ จิตใจบริสุทธิ์ขาวสะอาดดีกว่าเพราะเงินที่ได้มาคือเราเป็นเงินที่ที่พ่อหามาได้ด้วยความสุจริตลูก ไม่ได้ไปปล้นไปขี้ไม่ได้ไปค้ายาไม่ได้ไปทำอะไรมาเพราะเงินทั้งหมดเป็นเงินบริสุทธิ์ทั้งนั้นที่พ่อได้มานี่ ถึงมันจะน้อยแต่ก็มีคุณค่านะยิ้มนะ
ใจ
พ่อไม่ไปคดโกงใครมาลูก ต่อหน้าหลวงพ่อพุธเลย
มิสมิ
ทรยศคนพ่อก็ไม่ทำ
มิ มิ มิ
พ่อก็ไม่อยากให้หนูทำด้วย อ่ะ อ่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วอ่ะกินน้ำ เอาข้าววางรถจะออกแล้วรถไฟจะออกแล้วเอารถไฟจะออกแล้ว รถไฟจะออกแล้วลูก อ่ะวันนี้ ปกติมาจะเจอพี่ดำผมเดินหาพี่ดำอยู่นะแต่ว่าไม่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าเด้อผมจะไปทำงานเด้อพี่ดำเด้อ